อ่ะแค่นี้ก่อนอืมแล้วไงต่อ
ก็หล่นสีดิมาใช้ใช้ของผมก็ได้พี่ไปเติมน้ำไหมมาเติมน้ำมา
อืมใช้นี้เลย จะใช้ถาดเนี้ย ต้องพ่นน้ำก่อนเหรอ
พ่นน้ำก่อนพ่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 นให้มันแบบอ่ะแล้วจานไปไหนอะจานข้างบนมาแล้ว
จานอยู่นี่
จานบนไว้ผสมสีใส่
ถาดมันอะ
อืมใส่ตรงเนี้ยเอออ่ะ
แล้วไงต่อ
อย่างเงี้ยเขาเรียกฝีมือฝีมือไม่ค่อยดีเพราะสีเยอะไม่ผสมเองไง
ทำไมอะ อ๋อ ต้องเป็นเละๆอย่างเงี้ยนะอ๋อโอเคเดี๋ยวก่อนให้กูฝึกก่อน
เออต้องเป็นเล่นฮะแบบฝีมือ
ฝีมือดีต้องอย่างนี้เละ
แต่อยู่
เอาเลย
อย่างสมมุติว่าถ้าอย่างใบไม้เนี่ย การการใช้สีเนี่ยมากกว่ากี่เฉดสี
ก็ใช้สีเหลืองมันก็โทนสีเหลืองเหลืองแล้วพี่ก็ตามน้ำเงินตามก็แตกแต่
ก็คือไม่ต้องใช้เขียวเลยใช่ไหม
โอ้ยเอาให้ฉ่ำๆหน่อยเด้
อ๋อก็นี่ไงก็บีบอย่างนี้ไปไงมันก็ได้แล้วไอ้กิจนี่ไงก็คือลงไปเลยเหรออย่างเงี้ยเหรอ
ประหยัดชีวิตยังไงวะ
แล้วน้ำเยอะทำไงอ่ะ
อ่า น้ำเยอะก็ทิชชู่ทิชชู่ไหมอ่ะ
มีอยู่ไหนวะอยู่บนโต๊ะอะ
ๆนู่นโต๊ะนู่นโต๊ะนู่น ถ่ายวิดีโออยู่
ไหนวะอ๋อต้องมีทิชชู่ตลอดเลย
น้ำล้นน้ำล้น
พี่พี่บีบน้ำเยอะไปเออนั่นแหละใช้ทิชชู่
แล้วอย่างเงี้ย เวลาเราจะเปลี่ยนสี ก็คือจิ้มไปที่สีน้ำเงินเลยเหรอ
ไม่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 ใช้ทิชชู่เช็ด
อย่างนี้ อ่ะโอเคจบ
เออนั่นแหละ
แล้วก็
ก็ล้างเสร็จแล้วเออ
บีบใหม่ สมมุตินะ
ไม่แตะเลยก็พี่บ่มบ่มสีไว้แล้วเนี่ยแล้วพี่ก็แตะเลย
อย่างเงี้ย
เออแตะเลยสีมันก็ไหลไป
อย่างเงี้ยนะ
เออยิ่งสีน้ำอ่ะยิ่งเละยิ่งสวย
อืม
แปลกดีเป็นไงนะสีน้ำเนี่ยไม่ต้องไปกลัวไม่ต้องกลัวไม่สวยนี่ก็แตะ
อืม
เนี่ยอย่างเงี้ยมันก็ออกเฉดแล้ว
อืม เดี๋ยวลองดอกไม้ ดอกไม้สีส้มแล้วกัน ส้ม อันนี้เราต้องใช้วิธีจับจับคู่ไหม
ไม่เป็นอะ
หรือลงไปก่อนเลยเต็ม
ก็ต้องต้องต้องทำในระหว่างที่มันเปียกอะ
อย่างสมมติว่าพี่อยากเปลี่ยนแล้วใช้เหลือบสีเป็นสีนี้อะ
ถ้าพี่อยากให้มัน ก็ได้ได้เลยก็ได้เลยแต่พี่ควรต้องลงสีอ่อนก่อน
อ๋อ อย่างเงี้ยมันก็จะไหลปล่อยให้มันไหลเข้ามาหากันอย่างนี้
ใช่ไหลมันจะไหล
อืม โอเค ถ้าไม่พอใจก็เติมสี อะ ตรงนี้จิ้มมันลงไป
ตอนนี้พี่ก็ได้ผสมสีกันในนั้นเรียบร้อยแล้ว
ถูกมัวละ
อืมเดี๋ยวอันนี้พี่ก็จะเลอะเหมือนผม
แล้วอ้าวเราไม่ต้องผสมใส่จานอันนี้เหรอ
อืม ไม่ต้องละ
ไม่ต้อง
อ๋อไม่ต้องแล้วเหรอ
ก็สีมันก็จะไหลไปหากันอ่ะจบละ
มันก็จะเหมือนสีน้ำละ นี่นี่พี่แยกสีไม่ออกนะ ตาพี่มองไม่เห็น
พี่ต้องมีพี่ต้องมีอย่างนี้
เพราะว่านี่เป็นไฟเหลืองหรือเปล่าคะ
ใช่
เอ๊ะพี่ต้องทำอย่างเงี้ย
อืม
แม่พี่ต้องทำอย่างเงี้ยแล้วแปะไว้ตรงเนี้ย
ทำไมอะ
ให้รู้ไงว่าสีอะไร <laughs> เพราะบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่ามันสีอะไรไง
เพราะเราผสมไปแล้วใช่ไหม
เนี่ย
ชนนี่กัน
พี่ก็จะรู้ว่าในในกล่องเนี้ยมันสีอะไร
อืม จะเฉดอะไร
เฉดอะไร
อืม
เพราะนี่ไม่มีอะไรอ่ะเนี่ยสวยละ
อืมอันนี้ก็เหมือนกัน ลงสีอ่อนก่อนหลักการ
อืมอืม
แล้วก็เติมด้วยสีเข้ม
อืม
ลองดูอีกทีอืม
อะไร
มันไหล
อะไรหรอกให้มันเลอะบ้างยิ่งเลอะยิ่งสวย
เออ แต่มันมันง่ายกว่าสีน้ำมันตรงที่มันมันไหลไปของมันเองอะ่ะ เราไม่ต้องไปเกลี่ย ถ้าเป็นสีน้ำมันมันต้องเกลี่ยเพราะเนื้อมันหนัก โอเค ก็คือถ้าแห้งแล้วเนี่ย มันก็หลักการมันก็คือมันจะไม่ไหลใช่ไหม
เออ
เราก็
แล้วก็ลงเราลงเราลงเปียกบนแห้งได้อีก
อืม
ลงทับได้อีก
ก็คือ
เออเนี่ยสวยละเออเนี่ยแหละประมาณเนี้ยแบบประมาณเนี้ยเออสวยละ
ก็คือประมาณนี้อ่ะโอเค